สวัสดีค่ะ ผู้ที่ปรึกษาการขาย เอ็ม จี เอ เอส Group สุรินทร์ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ปูอยากจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติสำหรับเจ้า เอ็ม จี แซด เอส X Plus ค่ะ ตัวนี้เป็นการจำลองภาพที่ฝนตกนะคะ ช่วงเวลาที่เราขับรถไปแล้วก็เกิดฝนตกในระหว่างที่เราขับรถ การตั้งค่าที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก่อนอื่นเรามาที่ปุ่ม Start ค่ะ กดปุ่ม Start โดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ กดจนขึ้นสีเขียวแบบนี้ค่ะ เรามาที่ก้านปัดน้ำฝนค่ะ กดก้านปัดน้ำฝนลงนะคะ แล้วก็กดขึ้นบนสุดค่ะ แล้วก็มาไว้ที่เดิมนะคะ